สวัสดีครับ เอฟซี ปี่น้อยครับ วันนี้มาแก้ตั๋วนะครับเนาะ แต่ว่าแม่แลงบ่ได้มายกสักกำ หลังจากเปลี่ยนไซ ไซลุ ไซโพ่นะครับเนาะ ปลาหลิมหลวงถ้าจะเจาะเลาะออกหั้นนะครับเนาะ ได้ปลาหมูออกหมด หนีหมด เป็นวันพระพอดีนะครับเนาะ ก็เลยบ่ได้มายกเปิ้นนะครับ ตี้เดิมครับ นี่ วันนี้เอาผลงานมาหื้อ เอฟซีผ่อนะครับเนาะ วันนี้ใส่สองแก่นนะครับเด้อ ใส่หัวหมูนี่ประมาณ 10 กว่าแก่น ใส่หัวหมูนี่เดี๋ยวมายกกับเจ้าของกระท่อมทำใจนะครับเนาะ เพราะว่าเปิ้นเป็นคนปาไปใส่ อันนี้ปี่น้อยมายกป๋าเล็กป๋าน้อยไปปล่อย ป๋าใหญ่ก็เอาหมู่ <laughs> เดี๋ยวมาผ่อกันครับ อันดับแรกก็ เอ๊ะ บ่มีเสียงเลยฮะ วันนี้ มันมาสีเงียบๆ ก๋วยเตี๋ยวมีป๋านี่มันจะแพะแพะ ตักน้ำก่อน จะได้มันต้องหนึ่ง ได้หนึ่งก็ได้สอง มาลุ้นพร้อมกัน โอ้ย หันฮอยไผบ่ฮู้มันยกนี่ ฮอยตีนไผบ่ฮู้นี่ มันต้องมี บ่มีนักก็มีน้อย เออ มันมีฮอยคนมายกไปแล้ว นี่ เอ๊ะ ความจริงมันน่าจะได้นะ มีคนมายกแล้วนี่ นี่ฮอยตีนใส่บุดนี่ครับนี่ แล้วก็นี่แหมแก่นครับ อันนี้จะเป็นปากบ่อนะครับเนาะ โอ้ อันนี้แคนน้อย อันนี้ได้ป๋าใหญ่ครับนี่ ได้ปลาดุกครับ โอ้ นี่ได้ปลาดุกตัวใหญ่พี่น้องครับ ดู ได้ปู ได้ปู ได้ปลาดุกใหญ่ครับ นี่ปลาดุกสองตัว โอ้ ได้แกงใส่หน่อส้มแล้วเนาะ วันนี้เนาะ โอ้ นี่ปลาดุกเมียงเขานะครับ ได้แกงใส่หน่อส้มละ หน่อส้มใหม่ ยังบ่ทันได้แกงนะครับเนาะ โอ้ พอดีน้ำแห้งพอดีนะครับเนาะ เอาไป หนึ่ง สอง โอ้ ตัวใหญ่ครับ โอ้ นะ ไปแล้ว ไปแล้ว หยุด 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 อย่า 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 โอ้ย หยุด โอ้ นี่ปลาดุก ปลาดุกเมียงครับนี่ ตัวใหญ่ขนาด อ้วน อ้วนตุ๊กตุ๊ก มันไปไหนบ่ใจได้น่ะ ใจเย็นๆ อันนี้ ต้องระวังครับ เงี่ยงมันก็เตอะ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  โอ้ ได้ปักนี่ก็สุดยอดอะครับนี่ ไป ห้ามโดด หลังจากเอาไปซ่อมมาแล้ว หมานเหมือนเดิม ไอ้บ่าวซ่อมให้ครับ น้ำแห้งละ น้ำเหมียงฝั่งนี้ก็แห้งละ เนี่ยปูปลามันจะหลายครับ เพราะมันฮกนะครับเนาะ
อันนี้นะ ผมว่าไปหน่อยนะ เนี่ยมันว่า นี่ตัดหมดครับ ตัดให้มันเปียงกัน มันงาม
ตี้งามกว่าหมู่เนี่ยกะ
แต่งามเหรอ
ตี้งามกว่าหมู่นี่แหละ
เออ ตี้ตัดตัดแม่นหมดอะ
คุยเหียน้อยเนาะ
ตี้ตัดตัดแม่นหมดอะ
สมราคาคุยครับ สมราคาคุย <laughs> งามแต่
ตัดมันอีสาน คนอีสานตัด
เออ นี่ดู เออ งามแต่ครับ สมราคาครับ สมราคาคุย อี้คุยได้เป็นปีป่ะนี่เนาะ
มันได้ตึ๊ดน้ำเปียกอีกนี่
กะ
ได้ยุงมันอะ
<laughs> นี่แหละครับ ปี้น้อยมาหันน้ำตอนมาใส่กับลูกปี้ นี่ ขอน้ำครับ โอ้ มันเหมาะขนาด ครับ มันเหมาะตี้จะใส่เบ็ดนะครับเนาะ ก็เลยหื้ออ้ายบ่าวไปเหลากันเบ็ดครับ เพราะน้ำพวกนี้มันบ่แห้งนะครับเนาะ โอ้ หมานละหั้น ได้ป๋าละ ป๋าหยังจ๊ะ ป๋าขาว น่ะ มันใช้แกนที่สองครับ ตึงปูตึงป๋าครับนี่ ป๋าขาว โอ้ ป๋าขาว ป๋าลาบครับ แม่น แกงใส่หน่อส้มละ เนี่ย แกงใส่หน่อส้มหวานจวกละ ป๋ากดก็ได้ ป๋าดุกก็มีนะ
แกงแกก็
ฮะ
ได้เสี้ยงจ้ะ
กะ โอ้ ถ้าผมมาคนเดียวผมจำได้แหละ นี่ปักเบ็ดลอยใส่ โอ้ ป๋านักดิ้นหนึ่งอย่างครับนี่ เข้าท่า เข้าท่า โอ้ ได้ฮู้ได้หันมงทำมาหากินเนาะ ยอด หน้าข้าวเหลืองนี่ น้ำแห้งน้ำขอดนี่ ปะโต้ มางมหม่นขนาดนี้ ปลาดุก ปลากดนี่ ปลาสะเด็ด ทุกป๋า ป๋าขาว ป๋าสร้อย
ว่าใส่เอาปูก็ได้กับปูเนาะ ใส่เอา
อัน ป๋า บึดแรงเขาว่าเขาใส่เอาป๋าเนาะ เป็นวิถีชีวิตบ้านเฮานะครับเนาะ วิถีชีวิตการทำมาหากินบ้านเฮา วิถีบ้านๆ แต่ก่อนแต่หลังมาปูปลามันนักครับ มีหั้งกับคนเซาะทำมาหากิน เซาะปูเซาะปลาตามโต๊ะตามนาเนาะครับเนาะ <coughs> ถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ กดติดตามปี้น้อยไว้นะครับเนาะ แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปี้น้อยตวยนะครับเนาะ ช่วงนี้มาพะเยาครับ มาแป๋งจะเริ่มสร้างร้านอาหารเหนือแลงมาเซียแล้วเนาะครับเนาะ เพราะว่านัดช่างนัดศาลาไว้ประมาณอาทิตย์หน้านี้นะครับ แล้วก็มาวางแผนปลูกนั่นปลูกนี่ มาทำคลิปบ้านๆ ให้ FC ปี้น้อยผ่อนะครับเนาะ
โอ้
ปาดโธ่ ปูนักแต๊นักว่า ใส่เอาปูก็ได้กับปูแต๊นะ โอ้ ไปเกิงใส่
นี่ใส่เอาป๋าแล้ว
ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ปี้น้อยตวยนะครับเนาะ จะได้เป็นกำลังใจให้ปี้น้อยทำคลิปบ้านๆ แบบวิถีบ้านๆ เมืองๆ ง่ายๆ ให้ FC ผ่อนะครับเนาะ พอได้ตี้บ่ตันบ่หันคลิปปี้น้อยเมินละ แต่ปี้น้อยโพสต์ทุกวันนะครับเนาะ โพสต์ทุกวันนะครับ เพราะว่าคนติดตามปี้น้อยมัน 600,000 ปลายแล้วเนาะครับเนาะ พอดีเฟซบุ๊กเปิ้นปิดกั้นการมองเห็น ถ้าไผปะปี้น้อยเมินนานให้หันปี้น้อยเตื้อ กดเลิกติดตามแล้วก็กดติดตามใหม่นะครับเนาะ มันจะได้หันทุกคลิปทุกโพสต์นะครับเนาะ วันๆ ปี้น้อยโพสต์ ตึงโพสต์คลิปลงคลิปเรียว โพสต์คลิปสตรีม โพสต์ไลฟ์สดสะป๊าครับ บางคนเปิ้นว่าปี้น้อยหายไปไหนมา ปี้น้อยหายไปไหนมา <coughs> โพสต์ทุกวันนะครับ ถ้าตี้บ่หันนี่ก็เปิ้น เฟซบุ๊กเปิ้นปิดกั้นการมองเห็นนะครับเนาะ มันเป็นทุกเพจครับ พอมีคนติดตามหลายๆ เยอะๆ มันจะปิดกั้นการมองเห็น FC ปี้น้อยถึงบ่ค่อยหันคลิปปี้น้อยนะครับเนาะ ขอบคุณไว้ล่วงหน้าครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ปี้น้อย เป็นกำลังใจให้ปี้น้อยตวยนะครับเนาะ อันนี้น่าจะหลังสุดท้ายแล้วนะ
เออ นี่นะ
ครับ
ฝั่งนี้นะ
ครับ สำหรับฝั่งนี้นะ น่าจะมีป๋านะ คาดว่านะ สียังจะมีไว้นะ
นี่ก็ปู
เออ เดี๋ยวมันตึงออกมาติ ออกมืดเมื่อคืนเนี่ย <coughs> มุ้งมันถ่า เข้าท่าขนาด เขาได้ปูเป็นน้ำเกิงน้ำโป้แล้วครับ กินหลวงๆ ส่งไปร้านอาหารเหนือบ้านคนเมืองนะครับเนาะ แป๋งน้ำปู แป๋งปูอ่อง ได้หมดครับ หลากหลายเมนู หน้าอกมันก็เอาทอด จุบแป้งทอดกับเหล้ามัก กินกับข้าวกันลำ สุดยอด เอาปูเอาป๋าออกแล้วก็ใส่ไว้ตี้เดิมแถม
เอาป๋าแล้วเดิมเนี่ยนะ
อ๋อ อันนี้เอาป๋าละ
เอาป๋าละ
นี่รอบเมื่อคืนเอาป๋าเนาะ
นี่ป๋าเรา
แต่ว่าเขาบอกว่าเอาปูอยู่เนาะ มันก็เลยก็ได้กับปูเนาะ <laughs> ไปหาโมงใหม่ใส่ ไอ้ตี้เฮายกแล้วมันสีบ่เข้าท่า เฮาปะโมงใหม่ตี้เหมาะๆ กว่า เฮาก็โละใส่โมงใหม่ครับ ช่วงนี้เอฟซีจะหันปี่น้อยโพสต์มันนะครับเนาะ เต้าตี้มีเวลาครับ เนี่ย คลิปเนี่ยอย่างรอช่างรอศาลา และแหมอย่างก็เป๋นก๋านทำคลิปชดเชยเนาะครับเนาะ เวลาปี่น้อยกลับไปอยู่ร้านอาหารเหนือบ้านคนเมืองแล้วก็ ไอ้คลิปบ่ค่อยได้ทำแล้วเนาะครับเนาะ แล้วก็หาบรรยากาศแบบบ้านๆ เฮาไปอีกมันบ่มีแล้วเนาะครับเนาะ บ้านเฮานี่ตึงสุดยอดแล้วครับ สุดยอดของความสุดยอดละ <laughs> โอ้ย ว่าจะใด เนี่ยครับ อุ้ย โมงใส่เบ็ดใส่ไซนี่ เหมาะ น้ำดิ้นยิ่งยังยิ่งยังนี่แสดงว่าปูปลาเพียบ เนี่ยครับ หมายต๋าไว้เนี่ยครับ พอดีตี้หื้ออ้ายบ่าวเหลากั๋นเบ็ดหั้นนะครับ <laughs> หมายต๋าไว้เนี่ยครับ มันนั่งปัดเหล้าใจ๋เบ็ดอยู่แบบนี้ ทำคลิปหื้อเอฟซีผ่อสักวันนะครับเนาะ ปล่อย <coughs> อ้ายบ่าวแป๋งเบ็ดเรียบร้อยก่อน เนี่ยครับ ได้ยินป๋าตี๋บุ๊บบุ๊บบ๊บบ๊บ มันก็มีความหวังอะนะครับเนาะ <coughs> ถึงแม้ว่าปูป๋ามันจะบ่นักบ่หลายอย่างแต่ก่อนนะครับเนาะ แต่ก่อนนี่ใส่เบ็ดเนี่ยบ่ตันแล้วเนี่ย ป๋าหลิ้นเนี่ยปะล่ำปะล่ำตวยก้นละ ม่วนครับ แต่ก่อนเมื่อเป๋นละอ่อนม่วนไปม่วนบด ใส่เบ็ดใส่ไซ ตากกะหลาย แต่ก่อนนี่ตากนักไปนักบอดครับ <coughs> บ่าเดี่ยวตากบ่มีนะครับเนาะ เพราะว่ามันไทจะสูญพันธุ์เพราะยานะครับเนาะ สารเคมี ปูป๋าก็เลยน้อยลงตวยนะครับเนาะ เออ นะปี้ ใส่นะ ตี้หมายต๋าไว้ตะเกียบเหมาะ เนี่ย พอน้ำไหลลังๆ เนี่ย คือตอนนี้นะ ถ้าบ่ได้ปั่นเตะแล้วพวกนี้นะ อย่างปี้น้อยใส่ไซใส่หยังไว้นี่ ใจ๋มันกังวลนะครับเนาะ 5-6 โมง ใค่ลุกแล้วครับ ใค่ลุกมาผ่อ ใค่มาลุ้น เหมือนเป๋นละอ่อนกั๋นเหมือนกั๋นนะครับเนาะ ได้ใส่ไซ ได้ตั้งกวาง ได้หยังไว้ แต่ว่าตอนตื่นเจ๊าขนาด ใจ๋นี่มันต้องอยู่เพี้ยครับ สะดุ้งตื่นนี่มันตึงบ่หลับละ จะได้มันจะแจ้งเนาะ ใส่คุบหนูก้านะ สมัยเป๋นละอ่อน บ่าเดี่ยวก็เหมือนกั๋นครับ ตื่นเต้นเหมือนกั๋น ปี้น้อยดักป๋าดักไซไว้ <coughs> ใค่ลุกมาผ่อ ใค่หื้อมันแจ้งเร็วๆ ตี 5 6 โมง อยู่ตรงพี้แล้วครับ เหลี่ยมอันเดียวครับ เหลี่ยมแก่นเดียว ใจ๋มันตื่นเต้นนะครับเนาะ ลุ้นว่าจะได้ปูได้ป๋าก่อ <coughs> ม่วนนะครับ ชอบใผชอบมันนะครับเนาะ ปี่น้อยเกยเยียะเกยทำเนี่ย สมัยเป๋นละอ่อนเนาะ ป้อเปิ้นสานใส่หื้อ <coughs> หมู่อ้ายบ่าวเขาสองคนสามคน เขาจะเหลากั๋นเบ็ด คนเป๋นร้อยไปละ บ่าย 2 บ่าย 3 นี่เขาไปแล้ว ปักเบ็ดปักไซ เอ้ย ปักเบ็ด อี่ป้อยังบอกปี่น้อยเลย ต้องไปตวยเขา ไปใส่ไซตวยอี่ป้อนี่ มันเสือนอนกิ๋น ต้องเอา ต้องไปเมื่อค่ำเมื่อคืน ต้องไปเซาะไปซอกหื้อตี๋นเป๋นหอ ตากก็บ่ได้กิ๋นเลือดตวย แม่เจ๊าก็ลุกไปใจ๊เหีย ก็ตึงได้อย่างป้อว่าแต๊ครับ เสือนอนกิ๋นแต๊ครับ ยกแล้วก็เอาเปาะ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  รวมๆ กั๋นมา ใส่ๆ มาเหียแก่น ใส่ละไว้เหีย แลงมาก็ไปใจ๊แถมรอบ ได้ตึงว่านะครับ สมัยนั้นปลาดุกปลาลิมปลาสะเด็ดมันนักนะครับเนาะ งมมือบ่ได้ก็ยังได้เนาะ งมมือน้ำยุบน้ำวาบ งมมือบ่ได้ก็เฮะก็ได้ครับ เอ้า มาผ่อแก่นสุดท้ายกั๋นครับ แล้วก็จะได้อำลากั๋นคลิปนี้ก่อน ย่างว่าต้องแวดไปแวดมานี่ไถประมาณ 3 กิโล 6 กิโลปะกะ อ่ะ ไอ้ยี่ดู ก็จะเต็มน้ำโป้ครับนี่ ยังนั่นกะปูทั้งนั้นนะครับเนี่ย ดิ้นยังถ้ำปูกับป๋าเลย <coughs> สรุปแล้วป๋าบ่หมานนะครับเนาะ ไอ้ป๋าดุกตี้ใส่สองแก่นแรก ปี่น้อยมาใจ๊ตั้งแต่แม่เจ๊าแล้วนะครับเนาะ เอาคลิปมาเปาะกั๋นบ่ได้ครับ นี่หลังจากไปจ่อมเบ็ด ได้ปลากดมาปล่อยนะครับเนาะ ก็เลยปากั๋นไปใจ๊ไซ ไปใจ๊ไซตี้ใส่ละไว้ตะวาแล้วครับ อัปเดตได้เต้าอี้เนาะครับเนาะ มีกะปู ป๋าได้บ่กี่ตั๋วแล้วครับ มีแต่ปูตั๋วใหญ่ๆ ครับ ดู จิ้มใหญ่ๆ แล้วปะกั๋นคลิปหน้าครับ เอฟซี ปี่น้อยครับ ขอบคุณตี้ติดต๋ามครับ ขอบคุณตี้เมตต๋าเอ็นดู อุดหนุนปี่น้อยตี้ร้าน ขอบคุณตี้อุดหนุนปี่น้อยสินค้าทางออนไลน์ พริกลาบ พริกแก๋ง พริกน้ำเงี้ยว พริกฮังเล ทักอินบ็อกซ์ในข้อความเพจครับ กดโปรไฟล์ปี่น้อยก็หันแล้วครับ ทักข้อความไปได้เลยครับ เมสเซนเจอร์ครับ กดเข้าไปเลย หันคลิปปี่น้อยตี้ไหน ลองอยากจะสั่งพริกลาบ กดโปรไฟล์ปี่น้อยผ่อครับ จะมีรูปปี่น้อย มีรูปพริกลาบอย่างปี่น้อยอยู่หั้นแล้วเนาะครับเนาะ ขอบคุณตี้อุดหนุนปี่น้อยทางออนไลน์ตวยนะครับ ขอบคุณตี้ไปอุดหนุนปี่น้อยตี้ร้านทั้งสองสาขาครับ นวมินทร์ก็ดี ก็สัตหีบก็ดีนะครับ แล้วปะกั๋นคลิปหน้า สวัสดีครับ